สวัสดีครับแฟนๆหวยนะครับสำหรับช่อง ตุ้ม Channel หวยฟรีนะครับ วันนี้เรามา หา เลขของ ผลฉลากของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1นะครับเดือน7ปี63นะครับ ผลฉลากนะครับ เราจะใช้วันนี้จะทำสูตรที่1นะครับ เดี๋ยวอีกคลิปถัดไปจะทำสูตรที่2ให้ชมกันนะครับ สูตรที่1นะครับสูตรที่1นะตรงนี้เลยนะฮะ สูตรที่1นะครับใช้ตัวเลขทั้งหมดบวกกันนะฮะผลที่ออกของงวดที่ผ่านมานะครับ051 095นะครับ3ตัวบน เลขตัวบนนะฮะ051 095นะครับ เป็นผลฉลากนะครับนำทั้งหมดมารวมกันบวกกันแบบนี้นะตามสูตรของเรานะครับ บวกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือ3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับ ผลที่ได้3ตัวคือ873นะครับ873ส่วน2ตัวคือ50ทีนี้เราจะเอา50นี่แหละครับมาตั้งนะครับ มาตั้งเพื่อที่จะ หาออกไปอีกนะครับ ขึ้น2ลง2ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับตามสูตรของเรานะครับ ตามสูตรของช่องเรานะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ50ก็จะเป็น51 52นะครับ60 70นะครับ นี้59 58นะครับ40แล้วก็30นะครับ ตัวเลขทั้งหมดที่ได้ก็อยู่9ตัวนะครับ9ตัวนะฮะ ทั้งหมดคือ9ตัวนะครับ สูตรนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับลองไปเทียบกับท่านอื่นดูนะ มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรนี้เข้ามาแล้วหลายงวดนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ส่วนมากจะลงข้างล่างนะฮะ ส่วนมากจะลง2ตัวล่างนะประมาณนี้นะครับ ลองไปดูนะครับลองไปเทียบท่านอื่นดูนะครับว่าตัวเลขแบบนี้ไหม เดี๋ยวจะทำสูตรที่2ขึ้นมานะครับ สูตรที่2นี่เข้ายาวนานมากนะครับก่อนที่จะโควิดนะก็เข้ามาจนหมดจนสุดโควิดนะจนประกาศยกเลิกการออกฉลากนะครับ เอาเดี๋ยวทำสูตรที่2ไปเลยเดี๋ยวครับในคลิปเดียวนี่นะครับ จะได้หาตัวเลขว่าเทียบกันจะได้เลข ตัวไหนที่เป็นตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ นี่คือตัวรวมนะครับตัวรวมนะ สูตรนี้ก็เอา3ตัวหน้า3ตัวหลังนะครับบวกกันทั้งหมดนะครับจะได้ ตัวเลขนี้ออกมา1270นะครับ เราก็จะบวกออกไปอีกนะฮะ3 9 7นี้เป็น2 6นี้เป็น8 ดูตัวเลขนะทั้งหมด 1 2 7 0 3 9 6 8 แต่ชุดเด่นคือชุดนี้นะครับเนี่ยชุดเด่นที่สุดคือชุดนี้นะครับ ในกลุ่มนี้ก็จะแบ่งไปอีก2กลุ่มเหมือนกันนะครับ ถ้าเลขทั้งหมดบินกันนะ1 2 7 0 3 9 6 8มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัว ถือว่ามันเลขค่อนข้างเยอะ นี่เราจะมาตัดออกมา ให้เหลือ เฉพาะกลุ่มนี้1270 จับแยกออกมาครับ1 2 1 7 1 0 2 7 2 0แล้วก็70นะครับทั้งหมดก็คือ6ตัวนะ ส่วนชุดนี้397อันนี้873ตัวนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ แต่เราจะเอาแค่ชุดนี้ออกมาครับตัวเลขที่ มีก็คือ1270นะครับ ทีนี้ก็ไปดูกับเทียบกับสูตรที่1นะครับ ตัวไหนที่มันชนกันบ้างนะครับสูตรที่1ที่ชนกันก็จะมีตัวนี้70 70 10 71 12 27 20ชนกันอยู่70นะครับ70นะครับ70ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเด่นของงวดนี้ประจำวันที่1เดือน7ปี63เลขที่เด่นที่สุดก็คือ7กับ0นะครับ70นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวคิดการคำนวณสูตรนี้นะฮะ อาจจะ ลองดูไว้ก่อนก็ได้นะเพราะว่าเพิ่งเริ่มงวดที่2นะครับ หลังจาก ที่ โควิด ชะลอตัวไปนะครับ โควิดจางๆไปนะก็จะเริ่มมาออกสลากเป็นงวดที่2นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ